พี่อะไรเนี่ยเขาเอาแตงโมมาทำอะไรอะมาชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังเอ๊ะมันจะติดได้ยังไงอะพี่
เอามันเป็นน้ำไงมันอาจจะติดก็ได้นะ
อาจจะนะคะและ
แล้วก็เอาไปทอด
ใช่เขาหั่นเป็นแตงโมเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแต่มันคลุกเกล็ดขนมปังคลุกแป้งก่อนแล้วก็มาคลุกเกล็ดขนมปังมันจะเป็น
อูแล้วว่าโอ้ยสวยอ่ะ เอาไป
ยังไง
มันก็น่าจะอร่อยมั้ง
มันจะติดเกล็ดขนมปังได้ไงหนูงงอะ
เอาลอง
ทุกที่เราคลุกไข่เนาะ
ชุบไข่ก่อน
อ้าว ใช่ลองมา
ลองก็ได้ครับถ้าเกิดไม่ติดก็เอาไข่มาชุบ
ทำดู ได้ค่ะ
ครับผมมาดูกันครับอ่ะ
แตงโมแตงโมแตงโมใช่ไหม <laughs> ร้องไม่ถูก
เดี๋ยวลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์พี่ผ่าเองดีกว่า
ทำน้องก็ไม่ได้ โหมันต้องแดงมากเลยเนี่ยมาจัดการผ่าเลยค่ะ
แดงสิครับ ผ่าแตงโมนะครับตอนนี้ก็เป็นแป้งทอดกรอบเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็
เกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปังเขาใช้เพียงเท่านี้นะคะดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ เขาผ่าแบบนี้ผ่าครึ่งอย่างนี้เลย จริง เชื่อพี่ พี่เรียนมา
หนูไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
แล้วหนูมองว่าแบบเหมือนไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้พี่เสียดายแตงโม
เอาเสียดายทำไมก็กินได้อันนี้ออกไปโอเค
อ่ะหนูจับให้โอ้ย
เอาอันนี้ออกไป
มันเป็นเนื้อตกทราย
อันนี้ออกไปครับ เนื้อตุกทรายแล้วก็จะหั่นความหนาประมาณนี้หนู
ค่ะ ความหนาประมาณนี้นะคะ
ประมาณ2 เซน2 เซนครึ่งเนี่ยแหละ
ช่วยจับ
นี่เลย
พอได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ เราจะไว้กินต่อ
เสร็จแล้วก็
หั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ครับ
ความใหญ่แล้วแต่เราต้องการนะคะเดี๋ยวหนูจะเป็นผู้ชมที่ดี
แล้วแต่ ให้มันลงกระทะได้แล้วกัน
โอ้ย หนูเสียดาย
อันนี้ออกไป หวานไหม หวานจึ้งเลยใช่ไหม
มาก หวานมาก
อย่างนี้ครับ แฮ่อย่าโอ้ย อย่าเพิ่งกินดิครับทำคลิปก่อน
น้ำไหล หวาน พี่นี่เป็นคนที่
ฝีมือมากปานีต
ตัดยังไม่ตรงเลย ชุบแป้งเปิดไฟเลยค่ะ
อ้าว ครับ
ล้างมือแล้วนะคะล้างเมื่อวานนี้เอง
ไฟไม่ได้เสียบ
อันนี้มันเราเลือกมาเป็นแตงโมเราไม่รู้ข้างในอะเนาะ
ครับ
อ่ะ
เพราะว่าเราแบบเข้าไปมองไม่เห็น
ระหว่างจุดไฟระหว่างติดไฟนะคะเราก็จะคลุกแป้งเลยค่ะคลุกทุกด้านอย่างนี้เลยนะคะ
ครับ ใส่ถุงมือแล้วไม่เป็นไรละ
<laughs> ล้างมือแล้วเมื่อวานนี้
ไง ยังเล็ดอีกเนาะ
นิดนึง มาเราก็ใส่นี่เลยค่ะเกล็ดขนมปังแต่มันจะติดหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ติดไหมดูดิ
กดได้นะกดได้ ก็ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะนะ
อ้าวก็ได้ มันเป็นน้ำ
กดเอานะคะเพราะว่าเขาไม่ได้คลุกไข่
ครับ
ชุบไข่
ดูสิมันจะเหมือนเขาไหม
เนาะ
ครับ
ร้อนยังคะ
ร้อนแล้วครับ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
ครับขึ้นไป
เอานิ้วจุ่ม เอานิ้ว น้ำมันร้อนแล้วนะเราจะเอาใส่เลยนะคะ
ครับ แต่ก็ไม่ต้องร้อนมากนะเดี๋ยวเกล็ดขนมปังไหม้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาทอดแค่เกล็ดขนมปังนิดเดียว
ค่ะเอายัง
เอาเลย เอามือใส่อย่างนั้นเหรอทำไมไม่เอาที่คีบล่ะ
มือดีกว่า นี่ระวังมือจุ่มนมระวังมือจุ่มลงไปนะคะ
ผมระวังอยู่แล้วผมยืนมือใส่กระเป๋าไว้ครับ <laughs> เอามาดูกันครับคุณผู้ชมครับว่ามันจะได้เหมือนในคลิปเขาไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
ฮะคุณกี่ก็เป็นคนทำนะครับ
เปล่า <laughs> ถ้าเละเป็นพ่อทำถ้าเกิดไม่เละเป็นหนูทำ
โอเคได้ครับกลับด้านเนาะ
ใช่ค่ะ
พอเหลืองแล้วก็กลับด้าน
พอเกล็ดขนมปังเหลืองแล้วเราก็กลับนะคะช่วยกันนะคะเรากลัวกระเด็นนะคะ
นี่
นี่อ้าวพอได้อยู่เด้อ
ครับเสียดายไอ้ แตงโมของเรามันเป็นอะไรนะ
ตกทรายเนื้อตกทรายแต่หวานเจี๊ยบก็ไม่เคยทำนะคะว่ามันเป็นยังไงแตงโมทอด
ตกทราย
<laughs> เพิ่งจะเคยเห็นเนาะ
แต่หอมแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะคลิปนี้ดูยังไงก็สำเร็จเพราะบุ้งกี่ทำ
ครับผม
<laughs> ถ้าเละก็เป็นพ่อแล้วกันนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไง
นี่
โอ้
จึ้งอ่ะมันจึ้ง
<laughs>
<laughs> คือมันสวยงามมากแต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นไงนะคะมา
รับรองว่าเมืองไทยไม่มีทำยังไม่มีใครทำนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ยังไม่เคยเห็นใครทำเลย
มันไปดังอยู่ต่างแดน <laughs> มาเราจะหั่นนะคะ
อันนี้เหมือนเขาที่หลายๆชิ้นหน่อย
หั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับยาวเลย
ยาวลงไปเลยนะคะอุ้ยมันก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บ
อีกอันหนึ่ง นั่นแหละเอาหงายขึ้นดูที่มันเหมือนเขาหงายไอเนี้ยแตงโมครับมันเหมือนเขาปะ
อ๋อ อย่างนี้
นั่นน่ะต้องใกล้เคียงนะเนี่ยหนู
อย่างนี้เหรอ
กล้องสูงหน่อยครับ
เราจะหั่นชิมนะคะ
ชิมละ
แปลกแปลกเนาะ
ครับมันจะแตกต่างหรือเปล่ารสชาตินะครับ
ร้อนอยู่ค่ะ มันร้อน
ขนมมันหวานได้ยังไงอ่ะ
แตงโมมันหวานไงแตงโมมันหวานอยู่แล้วมีความหวานแล้วก็มันมีอะไรอะเกล็ดขนมปังให้มันกรอบๆแต่การทอดอะมันทำให้แตงโมไปอีกกลิ่นหนึ่งอะ
ไปอีกกลิ่นหนึ่งแล้วรสชาติหวานขึ้นอีกนิดนึงนะพี่ว่านะ
ใช่ถามว่ามันเป็นรสชาติยังไงหนูว่าเป็นลูกอร่อยกว่าอันนี้ก็จะอีกแบบ
feeling หนึ่ง
ใช่
feel หนึ่ง
อีก feel หนึ่งค่ะ
กระเจิดหนึ่ง generation หนึ่ง
พอเหอะ คลิปนี้ กินไปกินมา มันก็ใช้ได้นะ <laughs> เนาะ มาเป่า อ้าวจะเป่าให้มันร้อน คลิป <laughs> นี้ถือว่าสำเร็จนะคะเพราะว่าทำออกมาเหมือนมากเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ดูอีกฝากติดตามชมกันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ